ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของความเก่ง แต่เป็นเรื่องของความถี่ในการที่ทำสม่ำเสมอ ฝึกฝนจนเก่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผิดพลาดเราแก้ไขได้เสมอ เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินโกโก้มากๆเนาะ แล้วเราก็ไปแวะซื้อที่ร้านขายน้ำ พวกน้ำชากาแฟอย่างเงี้ย เกือบทุกวันเลยนะ แต่ก่อนเมื่อปีที่แล้ว มาปีนี้เราตั้งใจว่าเราจะซื้อโกโก้แล้วก็มาชงกินเอง แล้วจะได้ประหยัดด้วย จะได้ไม่แวะที่ไหนอะไรเงี้ย 1 ประหยัดเวลา 2 ประหยัดค่าโกโก้ด้วยเนาะ 3 ก็คืออยาก รักษาสุขภาพไม่อยากกินเย็นทุกวัน เย็นหมายถึงน้ำแข็งเนาะ เย็นน้ำแข็งอะ ก็กินร้อนบ้าง กินเย็นสลับกันบ้างอะไรเงี้ย แต่เวลาเรามาชงเองเพื่อนๆ แล้วมันไม่อร่อย รสชาติมัน เราก็มี เขาเรียกว่าอะไร ส่วนประกอบ ส่วนผสมอะ ไม่ว่าจะเป็นผงโกโก้ก็คล้ายกัน แล้วก็อะไร น้ำร้อนก็น้ำร้อนเหมือนกันเนาะ หรือว่าน้ำเขาอร่อยกว่าเนาะ แล้วก็ แต่เวลาให้ที่ร้านเขาชงให้อะ เรากินได้หมด มันรู้สึกว่าอร่อย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เลยว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไร เหมือนกัน เวลาเรา เห็นกับข้าวเนาะ แค่ตำส้มตำ เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินส้มตำมากๆ เราก็อยากจะตำเองเนาะ อยากจะตำเอง อยากฝึกตำเอง อยาก ทำเองอะ ทำกับข้าวเอง อะไรอย่างเงี้ย บ้างอะนะ บ้าง เพราะว่าเราไม่ใช่เป็น แม่ครัว ไม่อะไร ทำกับข้าวไม่เก่ง เราก็เลยได้ทำแล้วก็ลองชิมอะ มันไม่แซ่บ ไม่อร่อย ใส่ ปลาร้าก็ใส่เหมือนเขา ซื้อรสคล้ายๆเขาเนาะ เขาบอกว่าผสมอันนั้น ผงชูรส <chuckles> ก็ใส่หรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเขาหมดอะเนาะ มันเหมือนกัน แล้วทำไมมันไม่อร่อย แม้แต่สิ่งที่เป็นว่าง่ายพื้นๆน่ะ เรายังทำไม่อร่อยเลยอะไรเงี้ย เราก็เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ คนที่เป็นแม่ค้า คนที่ชงน้ำให้เราอะ เขาอะ น่าจะ เราคิดเองนะ เขาว่าน่าจะเป็นการฝึกฝนที่เขาทำทุกๆวัน แล้วรสชาติมันก็แบบ เขารู้ว่าเราชอบกินรสชาตินี้ และเราก็คุ้นชินด้วย ใจของเราประกอบกับใจของเรา คุ้นชินกับรสชาติของที่เขาทำให้ เนาะ ว่ามันอร่อย แล้วเขาก็จะจำว่า ลูกค้าคนนี้กินรสชาติแบบนี้แบบนั้น อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย เป็นการที่แบบว่าเขาได้ฝึกฝนทำบ่อยๆ แล้วก็ แม่ค้าเนาะต้องใส่ใจว่าความอร่อย ของสินค้าที่เขาจะขาย สินค้าที่เขาจะทำอะ มันต้องแบบออกมาดีที่สุดเนาะคือถ้าไม่อร่อยเขาก็สามารถที่จะเราก็สามารถที่จะบอกให้ว่าเติมถ้าเป็นส้มตำก็เติมเค็มเติมเปรี้ยวเติมหวานให้เราหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเป็นน้ำก็บอกโอ้มันขมไปช่วยเติมน้ำตาลให้เรานิดหนึ่งหรืออะไรประมาณเนี้ยเนาะเราก็จะสามารถบอกได้แต่เวลาเราทำเองอะ เราก็เติมได้นะแต่ไม่อร่อยเหมือนเขา เออมันก็แปลกเนาะ เราว่าเป็นการที่ เวลาทำอะไร มันฝึกฝนลองผิดลองถูก ทุกๆวันน่ะ มันจะเก่งขึ้นมันจะชำนาญแล้วแค่วิธีการตรงเนี้ยว่าใส่ผสม ถ้าหวานน้อยก็ใส่แค่นมข้นหวานใส่ช้อนเดียว หวานน้อยกว่านั้นอีกก็ใส่แค่ครึ่งช้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะมีความชำนาญของแต่ละบุคคล มันเลยทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อ การฝึกฝนการทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ มีสิทธิ์ที่จะทำให้ตัวเรา มีความชำนาญแล้วก็ ทำได้ดีขึ้นเก่งขึ้นประสบความสำเร็จได้ เนาะถ้าอย่างนั้นถ้าเราจะทำอะไร เราก็ต้องยึดถือ ลงมือทำทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ โยงเข้ามาถึงความสำเร็จ ความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนๆเนาะ การงานของเราก็เหมือนกัน การขับรถก็เหมือนกันเพราะว่าวันแรกเราขับรถเราแบบโอ้เก้ๆกังๆมากกลัวมาก กลัวจะไปชนคนนู้นคนนี้คือระวังแต่ตัวเองไม่ได้ระวังคนอื่นหรอกไม่กลัวคนอื่นจะมาเบียดเรามาชนเราแต่เราอะกลัวจะไปชนคนอื่นเขา อะไรแบบเนี้ยมันก็แบบตื่นเต้นเนาะวันแรกเนาะแล้ววันต่อๆไปถ้าเราขับทุกวันๆแล้วเราก็ชินแล้วเราก็เก่งมากขึ้นเราก็รู้เราก็กะระยะ ระยะของตัวรถได้ตอนแรก เวลาจะจอดก็ห่างมากเลยคือกะไม่ถูกไงเนาะแต่หลังมาเราก็เก่งขึ้น มันทำได้ดีขึ้นมนุษย์เรามันพัฒนาได้มากขึ้น ในทุกๆครั้งที่ลงมือทำเนาะเพียงแต่เราว่าเออเรารู้แล้วว่าตรงนี้ ทำกับข้าวตรงนี้มันไม่อร่อยรสชาติไม่ถูกปากลูกค้านะไม่ถูกใจอย่างเงี้ยมันต้องเติมอะไรต้องจำว่าลูกค้าคนนี้เขาชอบกินอะไรอันนี้ยิ่งได้ใจเราเนาะ เขาก็จะจำแล้วเขาจะเพิ่มความชำนาญมากๆขึ้นเรื่อยๆอะ สิ่งนี้คือน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา เข้าใจในสิ่งที่แบบว่าการฝึกฝนการทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จะนำมาซึ่งความ เชี่ยวชาญเกิดทักษะเนาะเกิดทักษะในการลงมือทำแล้วเกิดผลสำเร็จ ในสิ่งที่เขาทำเพราะว่ายิ่งเขาขายงานบริการตรงเนี้ยก็ยิ่งต้องทำให้อร่อยถ้าไม่อร่อยทำครั้งเดียวแล้วรู้สึกว่าคือขอแก้ไขได้ไหมอะไรเงี้ยขอเพิ่มน้ำตาลได้ไหมขอเพิ่ม เค็มเปรี้ยวหวานได้ไหมถ้าเป็นส้มตำถ้าเขาบอกว่าเพิ่มไม่ได้เขาอะไรเงี้ย เราไปซื้อแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละทุกอย่างมันก็ถ้าสมมุติว่ามันผิดพลาดหรือมันไม่ถูกใจ หรือ มันทำไม่เป็นไปตามเป้าหมายของเราเนาะเราก็ ทบทวนแล้วเราก็แก้ไข ลงมือแก้ไขมันแก้ไขได้มันผิดพลาดมันก็แก้ไขใหม่ได้และเราทำให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆทำให้แม่ค้าน่ะมีประสบการณ์ เนาะมีประสบการณ์แล้วก็ ทำให้ถูกใจลูกค้าได้ดีขึ้นขอบคุณเพื่อนมากๆทุกสิ่งทุกอย่างลงมือทำสม่ำเสมอถ้าผิดแก้ไขได้ผิดพลาด ไม่ต้องไปรู้สึก ไม่ดีรู้สึกท้อแล้วหยุดทำไม่เราผิดพลาดเราแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความสำเร็จเพื่อการพัฒนาชีวิตของเราให้ดีขึ้นชีวิตของเราไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้นเนาะ บ๊ายบายเพื่อนๆขอบคุณมากๆ